ภูเก็ตอยู่ในขั้นวิกฤตลูกไม่มีนมกิน คนไม่มีข้าวกิน ถ้าผมปล่อยให้จังหวัดภูเก็ตอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปอยู่ในมือใครคนใดคนหนึ่งอย่างเนี้ยผมว่าภูเก็ตจะเริ่มถดถอยลง อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตทุกท่านว่าผมพร้อมพัฒนาภูเก็ตอย่างยั่งยืน สวัสดีครับผมนายเรวัต อารีรอบครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ ตามที่ผมได้แถลงนโยบายต่อสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาณอาคารคอซิมบี้นั้น จะเห็นได้ว่าผลงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นในระยะที่ผมมารับตำแหน่งใหม่ๆนั้นต้องยอมรับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั้นยังมีการระบาดทั่วทั้งประเทศไทยส่วนจังหวัดภูเก็ตนั้นเริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงปลายเดือนของ ตุลาคมที่ผ่านมาเราเพิ่งจะจางหายไปเมื่อในช่วงห้วงต้นเดือนของพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับผมทำงานมาร่วมกับผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาจังหวัดนั้น ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบสี่ เขตเป็นเวลาโดยประมาณ เก้า เดือนเศษ ผลงานของผมทำโครงการอยู่หลายโครงการเช่นโครงการอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชน โครงการปลอดเชื้อปลอดโรคและปลอดภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดพร้อมกับจังหวัดภูเก็ตและสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตยกตัวอย่างเช่นในการ swab หาเชื้อในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดภูเก็ตทั้งสามอำเภอตามที่ผมได้คิดว่าควรทำโครงการปลอดเชื้อปลอดโรคและปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเป็นการตัดวงจรเพื่อจะหาเชื้อที่แพร่ระบาดไปยังในชุมชนต่างๆนั่นหมายความว่าการที่จะเกิด super spreader ในพื้นที่ต่างๆนั้นจะลดน้อยลงเพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นมีความแน่วแน่ในการตรวจเชื้อแบบเชิงรุกนอกเหนือจากนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าเชื้อนะครับโดยมีทีมงานของภูเก็ตหยัดได้พร้อมกับอบจ.จังหวัดภูเก็ตโดยสำนักการช่างเข้าไปฉีดในพื้นที่ต่างๆให้กับพี่น้องจำประชาชนตามบ้านเรือนตามชุมชนนะครับในการเตรียมความพร้อมของการเปิดภาคเรียนนั้นบางโรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนของบริหารส่วนจังหวัดมีอยู่ห้าโรงนั้นเราได้เตรียมความพร้อมฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ การฉีดวัคซีนนั้นไม่ว่าเข็มหนึ่งเข็มสองและเข็มสามร่วมกับจังหวัดภูเก็ตและสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงผู้ที่ให้ทางโรงพยาบาลของอบจ.จังหวัดภูเก็ตนั้นตามไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนในบ้านเนื่องจากว่าการไปมานั้นไม่สะดวก จากนั้นเราก็ทำโครงการขายไข่ข้าวน้ำมันที่ได้ประกาศต่อพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นนโยบายไข่ฟองละบาท ข้าวกิโลละแปดบาทน้ำมันขวดละสิบห้าบาททำให้พี่น้องมีความสนใจในวันนั้นเนี่ยมีการเข้าคิวซื้อกันมากมายทำให้สินค้าสามตัวที่บอกว่าไข่ข้าวน้ำมันนั้นอาจจะไม่พอผมเองก็จะหาโอกาสถ้าเกิดจะมีผู้สนับสนุนร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นก็จะจัดโครงการนี้อีกครับ เราเองก็จะได้จัดถุงอุปโภคบริโภคให้กับท้องถิ่นต่างๆตามที่พี่น้องประชาชนได้ลงรายชื่อกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าอบต.เทศบาลตำบลเทศบาลเมืองอะไรต่างๆนะครับทั่วทั้ง สิบแปด แห่งนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ได้รับถุงอุปโภคบริโภคซึ่งบางคนก็เรียกว่าถุงยางชีพนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับรายชื่อจากท้องถิ่นต่างๆแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็เข้าคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนก็จัดถุงยางชีพไปในเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณ หกหมื่น ถุงทั้งสามอำเภอนะครับสิบเจ็ดตำบล นอกเหนือจากนั้นนะครับเราเองก็ จัดโครงการอบจ.ภูเก็ตห่วงใยเพื่อนข้าราชการหน้ากากอนามัยนำเจลล้างมือหรือชุด พี พี อี ไปตามหน่วยงานของรัฐไม่ว่าศุลกากรท่าอากาศยานตม.ทั้งสนามบินและด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือไปที่ตามส่วนราชการต่างๆประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนชิ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราเองก็ได้รวบรวมฐานข้อมูลของผู้ที่ตกงานว่างงานรายได้ไม่พอรายจ่ายนั้น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้รับจัดสรรเงินฐานรากนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการส่งเสริมอาชีพระยะสั้นเช่นในการอบรมเพ้นผ้าปาเต๊ะทำผ้าสโนติกอาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่าซูชิหรือเบเกอรี่ให้กับพี่น้องประชาชนเรียนอยู่สี่รุ่นนะครับผลงานของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นมีมากมายนอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วนั้นก็ยังมีโครงการของการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาตามที่เงื่อนไขของสภากาชาดไทยเช่นคนพิการคนติดเตียงบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ไม่ยังไม่ได้เข็มหนึ่งมาก่อนนั่นหมายความว่าเงื่อนไขของสภากาชาดไทยนั้นเราจะทำตาม ที่กำหนดไว้ เกี่ยวกับเรื่องของมอบข้าวสารนะครับผมว่าข้าวสารเนี่ยมอบผ่านมือองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งผมและผู้บริหารพร้อมด้วยสจหรือสมาชิกสภาจังหวัดนั้นทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ย ยี่สิบสี่ เขตนั้นหลายหมื่นถุงทีเดียวนะครับเรื่องของการแจกข้าวสาร พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องการขอนมไว้นะครับประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่ารายนั้นเปลี่ยนเป็นการมอบเงินให้คนละ หนึ่งพัน บาทภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวบรวมรายชื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะทำแบ่งกลุ่มเป็นสามอำเภอเช่นอำเภอเมืองมอบที่ศาลาประชาคมหรืออำเภอถลางมอบที่โรงเรียนเมืองถลางและอำเภอกระทู้นั้นจะมอบที่โรงเรียนกระทู้วิทยาการที่จะรับนมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นยอมรับว่ายากเพราะเราเริ่มตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสามปีนั้นหมายความว่าเราจะแจกให้กับพี่น้องประชาชนนั้น สองพัน กว่ารายนั้นมันมีหลายยี่ห้อจึงคิดว่าส่วนนี้ควรจะมอบเป็นเงินให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอสิบเจ็ดตำบล ตามที่พี่น้องประชาชนนั้นได้ดูคลิปในการทำงานของผมพร้อมด้วยผู้บริหารและสมาชิกสภาจังหวัดนั้น ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบสี่ เขตนั้นจะเห็นได้ว่าเราทำงานหนักทุกวันเราทำงานทุกวันขอให้พี่น้อง มีความไว้วางใจสำหรับ ในการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในยุคผมนายเรวัต อารีรอบจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด สุดท้ายของรายการในวันนี้นั้นผมเองได้เชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนมาในจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานั้นเนื่องจากโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จะจัดโครงการชาวภูเก็ตสุขภาพดีเริ่มต้นในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนั่นหมายความว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนำโดยผมนายเรวัต อารีรอบและผู้บริหารนั้นได้ประสานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องการให้อ่างเก็บน้ำทั้งสามอำเภอเช่นอำเภอเมืองนั้นเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำคลองกระทะที่อยู่ใน ตำบลฉลองอ่างเก็บน้ำคลองบางเหนียวดำนั้นอยู่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางและอ่างเก็บน้ำ เขื่อนบางวาดที่อำเภอกระทู้นั้นทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้ตัดสินใจเช่นเดียวกันก็คือจะเอาอ่างทั้งสามอ่างนั้นมาปรับปรุงภูมิทัศน์ แล้วปรับปรุงห้องน้ำแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนภายในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เราจะคิกออฟการเดินออกกำลังกายการวิ่งเพื่อจะทำให้คนพี่น้องชาวภูเก็ตนั้นมีสุขภาพดีทั่วหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พร้อมกันนั้นในเรื่องของวิชาการในการกินการอยู่การนอนในการบริโภคอาหารนั้นผมได้เชิญนายแพทย์บัญชาค้าของซึ่งเป็นอดีตอธิบดีกรมอนามัยนั้นท่านยังมีอายุราชการอยู่สองปีผมเองได้เชิญชวนท่านให้มาทำงานในเป็นที่ปรึกษาพิเศษของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกันขับเคลื่อนหลายโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งผลมายังพี่น้องจังหวัดภูเก็ตให้ชาวจังหวัดภูเก็ตนั้นมีสุขภาพดีอย่างทั่วหน้า ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นเราจะมีโครงการอยู่หลายโครงการเช่นรถ อี วี เพื่อที่จะมาทดแทนรถสองแถวที่เรียกรถปอท้อง หรือจะทำเป็นแลนด์มาร์คใหม่ๆเสริมการท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศกลับมาเที่ยวแล้วกลับมาเที่ยวอีกให้กับพี่น้องประชาชนเช่นระเบียงกระจกที่ ตำบลเชิงทะเลสะพานกระจกที่บริเวณเขาแดงนะครับอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนาไวอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั้นจะเป็นแลนด์มาร์คสิ่งใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อจะดึงดูดเม็ดเงินของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศกลับมาเที่ยวภูเก็ตอีกครั้ง ผมเองขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าในวันนี้ภูเก็ตนั้นไม่เหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมนั้นเพราะภูเก็ตสวยกว่าเดิมครับ ผลงานของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายเรวัตอารีรอบและผู้บริหารรวมไปถึงสมาชิกสภาจังหวัดทุกคนนั้นมีความขยัน ขันแข็ง ให้ทันกับเวลาทันกับเหตุการณ์นะครับก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันใหม่ของพี่น้องชาวภูเก็ตว่าทีมนี้เป็นทีมที่อยากได้ไว้วางใจได้และเชื่อถือได้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งครับขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ